Chang Prompt คะ ตอนนี้หน้างานถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้งานที่มาแก้ไขให้กับผู้รับเหมาเจ้าที่แล้วก็ไปกว่าได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เลยให้ลูกน้องคุมพลาสติกไว้เพิ่มเติม เนื่องจากว่าในบางส่วนเนี่ย ยังมีการแก้ไขของงานส่วนของโครงสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการ protect เฟอร์นิเจอร์ด้วยพลาสติกไว้เนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็เท่าที่ดูตอนนี้มันก็คือว่าเสร็จไปได้เยอะละคุมกันเกือบเสร็จหมดละเดี๋ยวเราก็มาดู กันว่าเรียบร้อยขนาดไหนก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่ง จากปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องผู้รับเหมาวันนี้เลยมีสามขั้นตอนในการเลือกผู้รับเหมา built-in ข้อหนึ่งคือการเช็คเครดิตของช่าง อย่างเช่นว่า ช่างเนี่ยเราได้ช่างมาจากไหนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรา ญาติสนิทมิตรสหาย ก็ ไปดูผลงานเขาว่าเขาเป็นยังไงเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้ดูผลงานเขาและว่าเป็นยังไงแล้วพอเรารู้ว่าเราชอบในเชื่อมั่นในผลงานเขาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเรียกเขาเข้ามาคุยตกลงในรายละเอียดเราปรึกษาดูมันเหมือนกับการพูดคุยกันธรรมดาก่อนอย่าไปคิดว่าจะจัดจ้างอะไร นะครับเพื่อที่จะเราจะได้ทำความเข้าใจของเราว่าอ๋องาน built-in งานสไตล์นี้เป็นแบบไหนช่างโอเคไหมหรือว่าอะไรยังไงเพราะนั้นเราควรจะเช็คจากตรงนี้ก่อน ข้อสอง เรื่องของการเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะไปหาผู้รับเหมาเพื่อทำการเปรียบเทียบราคาทำการบ้านหน่อยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนเพื่อดูข้อมูลพื้นฐานเสร็จปั๊บพอเราได้ข้อมูลพื้นฐานเสร็จปั๊บ เริ่มที่จะหาผู้รับเหมามาสักประมาณสองเจ้าเพื่อเปรียบเทียบราคากันเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ราคามาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาสองเจ้าเนี่ยมาเปิดดูพร้อมกันนั่งรายละเอียดไล่ดูรายละเอียดแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อเราก็จะได้ผู้รับเหมาที่ คุ้มค่ากับราคาที่เราจะเสียไป พอเรากำลังเปรียบเทียบราคากับผู้รับเหมาอยู่เนี่ย ข้อหนึ่งก็คือว่างานถูกและดีเราอาจต้องใช้ระยะเวลาในการหาผู้รับเหมานานหน่อย แต่ถ้าเกิด ได้งานคุณภาพ กับราคา ที่เราพอใจ อันนี้จะเป็นโจทย์ในการตัดสินใจที่จะง่ายขึ้นข้อสาม เราต้องการผู้รับเหมาที่มีตัวตนเพราะฉะนั้น การที่ได้ไปเยี่ยมชม สถานที่ทำงานหรือว่าจะดีเพิ่มมากขึ้นถ้าเขามีโรงงานผลิตเราก็ไปดูกับเขาเลยว่าโรงงานผลิตเขาอยู่ที่ไหนเขาขึ้นงานอะไรเป็นยังไงอยู่ตรงไหนเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลามันเกิดปัญหาเนี่ย อันนี้ยาก กระซิบบอกเขาได้ที่นี่ก็เหมือนกันเลยเกิดปัญหานี้เลย เวลาหาเนี่ยหายากนัดจีทีหนึ่งมาเจอกันหน้างานเนี่ยกว่าจะเจอกว่าจะอะไรจะยุ่งยาก ถ้าเรามีที่อยู่มีโรงงานของเขา เราสามารถที่จะพูดคุยตกลงในยามที่เกิดปัญหาได้ คิดไว้เสมอว่าอาจจะมีปัญหา มาก และเยอะดีกว่าการคิดว่าไม่หรอก เพราะอันเนี้ย จะไปทุกข์ใจในตอนที่จะส่งงานกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดเซฟไว้เลยครับ